พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้สวีเดนนี่ หม่องสาวอุดรอยู่นี่ ฝนตกคักตกแน่พี่น้อง ผู้ใดเป็นคือสาวอุดรแน่ ขี้คร้านออกไปตลาด ขี้คร้านออกไปหาซื้อของนี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ สั่งของดีคักช่วงนี้ อันนี้สิเปิดให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งนี่ ที่อยากเปิดนี่ อยากเบิ่งว่า <laughs> อันที่สาวอุดรรอน่ะมันคืออิหยังเด้อค่ะเด้อ อุ้ย นี่โพดโพบักโมบักแตง บักบวบ บักอือ บักพร้าว บักนัด เบิ่งค่ะ สมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ นี่ค่ะ ฉันสั่งเกิบมาเฮ็ดงานหมู่เจ้า เพราะว่าเกิบอันเก่าๆ ของฉันน่ะ มันอันนะ มันเตี้ย ก็เลยอยากลองสั่งอันเกิบจั่งซี้นี่ ที่มันเป็นพื้นสูงๆ นี่ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ สั่งมานี่ นี่ เบาเบา เว้าพื้นว่าไปหาซื้ออยู่นำหมู่นี้นี่ มันก็สิโอเค มันก็สิมีอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าข้อยน่ะ ขี้คร้านไปหาซื้อ ข้อยก็เลยสั่งเอาแบบซุมถูกๆ มาลองใส่เฮ็ดงานเบิ่ง ที่สำคัญน่ะ สิเน้นหม่องว่าพื้นมันสูงน่ะแหมค่ะ เพราะว่าเวลาสาวอุดรล้างถ้วย เวลาสาวอุดรผัดแนวกินน่ะ สาวอุดรรู้สึกว่ามันเตี้ยค่ะ นี่ ก็เลยสั่งแบบสูงๆ นี่ลองมาเบิ่งค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด ถ้ามันใช้ดีก็สิไปต่อ ถ้ามันใช้บ่ดีก็สิถอยออกจากเว็บนี้ แล้วเข้าเว็บหน้าเด้อค่ะ ไม่ใช่ว่าถอยออกเลยนะคะ ถามว่าตรงปกบ่ เขาตรงปกมากเด้อค่ะ เว็บนี่ เว็บนี่ตรงปกมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าอยากเอามาลองนะ อยากเอาเป็นแบบนี้นะคะ ที่เหมือนกับว่าสไตล์เป็นผ้าใบแหน่จักหน่งจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้มันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ลองใส่แบบนี้เบิ่ง เมื่อก่อนสาวอุดรสิใส่แต่แบบรองเท้าทำงาน ถ้าจะยกขึ้นมาให้ลุงป้าน้าอาดูก็จะแบบยังไงยังไงเกินไป กับฟังว่ารองเท้าเฮ็ดงานโลดค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยนสตงสไตล์เป็นสไตล์นี้จักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ เดี๋ยวจะลองมัดให้ลุงป้าน้าอาดูนะคะว่ามันสิเป็นลักษณะจั่งใดค่ะ อันนี้เฮาอยากมัดก็ได้ เฮาบ่อยากมัดก็บ่เป็นหยังค่ะ แล้วแต่เฮาเลยจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าสาวอุดรน่ะว่ามัดไว้น่ะมันจะดีค่ะ นี่เฮาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ กับรองเท้าผ้าบงผ้าใบแบบนี้นะคะ เป็นจั่งใดคะ แล้วที่สำคัญน่ะ เขามีราคาที่ถูกด้วยนะคะ นี่ เขามีราคาที่ถูกด้วย อยากลองใส่เบิ่งซื่อๆ ปกติแล้วรองเท้าเฮ็ดงานของสาวอุดรน่ะ มันจะหนักไหมคะ หนักแล้วเขาสิมีขนาดที่แบบว่าไม่สูงนะคะ นี่ล่ะ ถ้าเฮาเป็นคนที่แบบว่าโตเตี้ยกับเท้าเล็กนี่ สิเป็นคนค่อนข้างที่ยากกับรองเท้าคัก เป็นหยังคือต้องมัดจั่งซี้บาดนี้ติ <laughs> มันจะได้สุกง่ายค่ะ มันจะได้ไม่มากั้วมาเกากับส้นเท้าของสาวอุดร หรือไม่ก็อาจจะตัดออกไปเลยนะคะ นี่เหตุผลนี่ ตัดออกไปเลยค่ะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ นี่ บ่เป็นหยังค่ะ ปกติเขาสิมัดออกมาจั่งซี้นะ นี่ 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 ก็แล้วแต่ผู้มักค่ะ แล้วแต่ผู้มักผู้ใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นจั่งใด มักตรงหม่องสูงๆ นี่ล่ะค่ะ ถุงเบ้อเริ่มนี่ แต่จะไม่ได้แกะให้ดูหมดนะคะ อุ๊ย ขอโทษขออภัยค่ะ ถุงเบ้อเริ่มนี่จะไม่ได้แกะออกให้เบิ่งหมดค่ะ เพราะว่าใจจดใจจ่ออยู่กับอันนี้ อันนั้นจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าซื่อๆ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นจั่งใดคะ รองเท้าราคาถูกๆ ลองมาใส่ดู กะโอเคอยู่ค่ะ ตรงปกอยู่นะคะ ตรงปกอยู่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ อู้ย ติ๊งต่องมาเหมือนเดิมนะคะ ไป แอนจะพาลุงป้าน้าอาไปดูอาหารนะคะ ว่าวันนี้เราได้อะไรนะคะ นี่ค่ะ แกงกะถอก แกงกะทิไก่ค่ะ แล้วก็เครื่องแกงหมูนะคะ กุ้งค่ะ นั่นค่ะ มาแล้วนะคะ ทอดไก่ทอดกาของเฮาค่ะ อันนี้ทอดปอเปี๊ยะค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เสิร์ฟโดยเคอรี่ค่ะ พี่น้องคะ หน้าตาอาหารของเราเป็นยังไงคะ ยังน่ากินอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า นี่นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกค้ามาฝั่งนี้ค่ะ ก่อนจะไปตักอาหารนะคะ ถ้วยจานเฮาก็สิเตรียมไว้แบบนี้เบิ่งค่ะ พริกน้ำปลานะคะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นถั่ว เผื่อมีคนอยากใส่ทงใส่ถั่วค่ะ มีให้ทุกอย่างเลยนะคะ ซอสหวงซอสหวาน ลูกค้าสามารถตักเองได้เลยนะคะ นี่ บางคนบ่อยากราด เพิ่นก็สิใส่ถ้วยใส่จองน้อยๆ ค่ะพี่น้องคะ มุมเล็กๆ นะคะ ข้าวสุกหรือยัง เรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะ การเตรียมงานพร้อมบริการเหมือนเดิมแล้วนะคะ น้ำบ่ทันเติมค่ะ เดี๋ยวกุ๊กมาเอาไปเติมนะคะ ขนอกขนม กาฟงกาแฟเรียบร้อยค่ะ ช้าง พญาช้างกวักเงินกวักทองของเราก็เรียกลูกค้าดิบดีมากทุกๆ วันเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ อีกมุมหนึ่งเล็กๆ น้อยๆ ของเรานะคะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ร้านน้อยๆ หอยสังข์ของเฮา อีก 5 นาทีพร้อมที่จะเปิดบริการลูกค้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ผู้ใดอยากกินกาแฟแถมจักหน่อยหนึ่งค่ะ มาค่ะ มา มากินกาแฟกับสาวอุดรนะคะ